นี่นะครับ พม่าสายเยีย แต่ตัวนี้ไม่เยียครับ <laughs> นี่ครับ เป็นธรรมดานะครับเพาะออกมา ก็ไม่เยียบ้างเยียบ้างนะครับนี่ครับ พ่อแม่เยียก็จริง นี่นะครับ ดาวรุ่งห้าเดือนหกเดือนห้าหกเดือน นะครับไก่หนุ่มนะครับหนุ่มน้อยนะครับ เจ้าเยียเรา ไอสาครับไอสาไม่ใช่เยีย นะครับ หน้าตารูปร่างเหมือนพ่อครับพ่อเป็นเยียนะครับ แต่ลูกออกมาตัวนี้เป็นสานะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ว่า ถ่ายให้ชมหน่อยนะครับนี่ครับวันนี้จัดให้แล้วนะครับ ไอ้สา ไม่รู้ชื่ออะไร สีอะไรก็ชื่อนั้นนะครับ นี่ครับ รอยใหญ่นะครับ ฝากรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ